ฮะ
คนข้างบ้านข้างช่องเขา ดูไม่ดีเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ย่าเนี่ย ทำยังไง
ก็ล้างรถแต่ยาย
ข้างบ้านข้างช่องเขาจะดูไม่ดีนะ
ทำอะไรให้ดูให้มันพองามพอดีพองามไม่ใช่ว่าแบบนึกอยากจะทำอะไรก็ทำ
เข้าใจค่ะ
เก็บเลยไม่ต้องล้างแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะจากช่อง RAKHANG Channel นะคะ วันนี้นะคะที่ location มาอยู่นอกบ้านแบบนี้นะคะคือจริงๆแล้วแพรคิดเรื่องนึงออกจะหาเรื่องกวนใจพี่เบลอีกแล้ว <laughs> หลายๆคนคิดถึงคลิปแกล้งแล้วใช่ไหมคะแต่วันนี้จะจัดให้แบบสะสมใจนะที่ออกมาข้างนอกแบบนี้แล้วก็เห็นรถแบบนี้นะคะเดี๋ยววันนี้นะแพรจะลองเป็นพริตตี้ล้างรถดูนะคะรถคันนี้ฟริงนี่ก็คือรถของพี่เบลเองนั่นแหละจะลองเป็นแบบว่าพริตตี้ล้างรถอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเขาล้างรถกันเป็นพริตตี้ที่แบบฟองติดตัวอะไรประมาณนี้นะคะอยากลองดูเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าพี่เบลเนี่ยกลับมาแล้วเห็นแบบว่าแพรแบบออกมาล้างรถหน้าบ้านอะไรแบบนี้นะคะพี่เบลเขาจะด่าแพรไหมเพราะเอาจริงๆเลยนะขนาดแค่แพรคือใส่ผ้าเช็ดตัวอาบน้ำเสร็จใส่ผ้าเช็ดตัวเดินออกมาหน้าบ้านพี่เบลด่าทุกคนบอกว่าทำไมออกมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันโป๊มันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูว่าถ้าเกิดพี่เบลกลับมาเห็นเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะก่อนจะไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้แพรด้วยนะคะไปเดี๋ยววันนี้นะคะแพรจะมาสาธิตการเป็นพริตตี้ล้างรถจะบอกว่าตอนนี้กระแสพริตตี้มาแรงมากอาชีพเก่าเป็นอาชีพเก่าเป็นพริตตี้แต่ว่าตอนที่ทำงานพริตตี้ไม่เคยล้างรถนะแต่แอบเห็นหนึ่งคือต้องถอดรองเท้าเพราะว่าเคยเห็นพริตตี้หัวฟาดพื้นมาแล้วเพราะว่ารองเท้าลื่นนะคะ เนี่ยแล้วคำว่าพริตตี้ล้างรถมันต้องมีความเซ็กซี่ใช่ไหมคะทุกคนอันนี้คือถ้าบิดฟองน้ำอันนี้มันจะไม่ค่อยเซ็กซี่เท่าไหร่เราต้องบิดข้างบนนะคะ ประมาณนี้ อย่างนี้ แล้วต้องมีฟองติดที่ตัวด้วย แล้วก็จะคันเพราะว่ามันเป็นฟองล้างรถ <laughs> แล้วต้องแบบเนี่ยฟองอย่างเงี้ยแล้วต้องแบบ นิดนึง อะไรอย่างเงี้ย เตเด โหทำเซียนเหมือนเรียนมาแล้วก็ขัด คือจะบอกก่อนว่าจริงอาชีพเก่ามีเยอะมากทั้งพริตตี้ที่เด็ดคือการเป็นแดนเซอร์เพราะว่าพริตตี้กับแดนเซอร์บวกกันมันจะมี energy ที่แบบแรงมากเราต้องแบบเต้นไปด้วยนะคะแล้วก็ล้างรถไปด้วย นะคะอย่างเช่นเต่างอยเต่างอยเต่าเต่าเต่างอย
เต่างอยรอกอยอายเต่างอยรอก
โอ้เพลงไม่น่าได้กับพริตตี้อ่ะไม่ค่อย <laughs> เพลง ไม่ได้เพลงพริตตี้มันต้องดูแบบเซ็กซี่นิดนึง เหมือนไม่ได้ล้างอะแค่แบบมายืนเต้นเฉยๆอย่างเงี้ย ฮะ
คนข้างบ้านข้างช่องเขา กูไม่ดีเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้หญิงเนี่ย ทำยังไง
ก็ล้างรถแต่ยาย
เลอะเทอะ ทางบ้านทางช่องเขาจะดูไม่ดีนะ
อ้าว
ทำให้ดูดีมั่งสกปรกเนี่ย
ล้างรถน่ะรถพี่เบลเขาเปื้อน
ล้างรถมันก็สกปรก เกรงใจเขาบ้างทางบ้านทางช่องเนี่ย
เขาไม่เห็นหรอกยายเราอยู่ในบ้านเรา ยายด่า ยายด่า ทุกคนยายด่า <laughs> ยายเดินมาด่า อุ้ย ขา ล้างรถ
ยายเขาบ่นนะรู้ไหมเนี่ย
ยายเดินมาด่า
เอาแล้วมาล้างตรงนี้ทำไมอ่ะ
เอาก็ล้างรถยายเดินมาด่า
เขาก็ด่าดิ
ไม่อยากทำคลิป
ไม่ใช่คือมาล้างตรงนี้มันหน้าบ้านแล้วไม่อายคนอื่นเขาไงอ่ะ
ก็ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นอะไรอ่ะงั้นยายจะมาเดินมาบ่นทำไมพอลงจากรถปุ๊บยายบอกเลยบอกว่าให้มาบอกหน่อยทำไมทำแบบนี้อ่ะมันดูไม่ดี
ยาย อาชีพเก่าเอ้า ก็ล้างอยู่ก็เดี๋ยวเนี่ยทำไงล่ะคลิปก็ยังไม่เสร็จอะกล่องแม่กล่องอะไรอะ
ไม่ต้องทำของเราสั่งของอะไรมาหายเต็มไปหมด
เฮ้ย มาแล้วสครับหนูสั่งสครับมาเขามาส่งนะบ้านยายเหรอเฮ้ยมาแล้วอะ
ใช่ จะสั่งอะไรมาเยอะนักหนาเมื่อกี้ยายเขาบ่น
บนเนาะ
เออ
โหดาราศิลปินใช้กันเยอะมากอะ
ใครอ่ะ
ลำไยพี่นิกกี้ก็ใช้พี่แพทณปภาใช้ตัวนี้แล้วขาว
เวลาสั่งอ่ะที่หลังอ่ะสั่งเป็นชื่อไอ้เบสสั่งเปลี่ยนชื่อมั่ง
ทำไมอะ เออวะ
สั่งแต่ของหนูมาใช้สั่งแต่ของชื่อมาใช้แล้วเขาก็บ่น
ใครยายเหรอ
เออเก็บ
เหรอ
กล้องเลยล้างไม่ต้องอะไรต้องล้างแล้วจะทำคลิปอะไรมันน่าเกลียดคนอื่นมองนี่เต็มข้างบ้านหมดวัยรุ่นเต็มไปหมดทำไมทำแบบนี้วะเนี่ยผู้ใหญ่อยู่เราไม่ได้อยู่คนเดียวเข้าใจไหมเราไม่ได้อยู่แค่เรามีผู้ใหญ่อยู่ด้วยเข้าใจปะ
ไม่ เข้าใจ
แล้วผู้ใหญ่เขาไม่โอเคทำอะไรให้ดูให้มันพองามพอดีพองามไม่ใช่ว่าแบบนึกอยากจะทำอะไรก็ทำเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เก็บเลยไม่ต้องล้าง
เข้าบ้านไปแล้วรู้จักคำว่าไม่สลดไหม <laughs> เราจะปั่นต่อเราจะไม่สนใจเราจะล้างต่อค่ะทุกคนกำลังสนุกเลยอ่ะเราจะล้างต่อไม่รอแล้วนะ
เฮ้ย ไม่เก็บอีกเหรอ
ฮะ
ไม่เก็บอีกเหรอ
ก็มันยังล้างไม่หมดไง เขาเข้าบ้าน
ไม่เกรงใจคนอื่นบ้างหรือไง
กันหมดแล้วมันมืดแล้วเนี่ย
แล้วจะล้างอะไรหนาไม่ต้องล้างเดี๋ยวไปอาล้างฉีดก็ได้
ก็ล้างไปแล้วพี่จะล้างครึ่งคันเนาะแล้วก็เอาไปครึ่งคัน
พูดไม่รู้เรื่อง
หนูเซ็กซี่ไหมหนูเซ็กซี่ไหมตอบก่อนอ้ายหนูเหมือนพริตตี้ไหมสัตว์มันเลยจ้า สัตว์มันเลยจ้าพ่อหนุ่มจ้า โอ๊ยเปียกหัว
ไม่ต้องล้างพอ
มาเล่นน้ำด้วยกันไหมคะ ผู้ชายฝั่งนู้นเขามองอะ สัตว์มาเลยจ้า สาดมาเลยจ้ะ
โคตรมึนเลยหนูอะ
อย่าสาดหัวเดี๋ยวไม่สบาย สาดมาเลยจ้ะสาดมาเลยจ้ะพนมโอ๊ยเปียกโอ๊ยพี่
ต้องล้าง
โอ้ ไม่ล้างละมา ไม่ล้างละ ขัดตัวก็ได้ ไหนๆก็เปียกละ ไหนๆก็สั่งมาแล้ว ไม่มันมาขัดกับหนูอ่ะผู้ชายก็ขัดได้ขัดไหมล่ะไม่ให้ล้างรถก็ไม่ล้างก็ได้ขัดตัวแทน สครับ Honey Gold สครับ body แล้วสกวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไม่ให้ล้างรถก็ไม่ล้างก็ได้ขัดตัวแทนก็ได้
เปลืองน้ำไหมเนี่ยแผลเลย
ก็ไม่ให้ล้างรถก็ไม่ล้าง
ไม่เกรงใจคนอื่นหรือไงมันอาบน้ำหน้าบ้านมาทำมันยายก็มองไงแอบมายืนมองหลายรอบแล้วอายเขามั่ง
ก็มันก็มืดเลยอะ
เป็นผู้หญิงมันดูไม่ดีเข้าใจไหมที่พูดเนี่ย
สครับ Honey Gold Body นะคะตัวนี้บอกเลยว่าเลิศมากในสครับเนี้ยเขาก็มีทองคำ
ฝั่ง
ในสครับเนี้ยเขาก็มีทองคำด้วย 24K เห็นไหมเหลืองอร่ามทั้งตัวเลยกลิ่นก็หอม
เมื่ อไหร่จะจบพี่ไม่อยากมายืนทะเลาะกับหนูกลางบ้านให้ใครได้ยินนะเนี่ยแพ้
นี่นะคะทุกคน นี่ ขัดได้ทั้งตัวหน้าก็ขัดได้นะคะตัวนี้จริงๆหน้าก็ขัดได้บอกเลยว่าเลิศ
โอ้ย เมื่อไหร่จะเก็บ เมื่อไหร่จะเก็บ
ขัดได้ทั้งตัวเลยนะคะทุกคนหน้าก็ขัดได้
เมื่อไหร่จะเก็บ
ผิวหนูสวยไหมผิวหนูสวยไหม
ไม่อายคนอื่นหรือไง
เขาเข้าบ้านกันหมดแล้วมันมืดผิวหนูสวยไหม
ไปพอเก็บถอยหลังรถแล้ว
ขัดได้ทั้งเช้าทั้งเย็นขัดได้ทุกวันนี่เห็นไหมขนาดขัดยังเป็นทองเลยอะตอนนี้ทองขึ้นด้วยนะทุกคนเข้าบ้านไปแล้วเดี๋ยวนะพอแล้วเลิกเล่น เลิกเล่นเดี๋ยวหัวร้อนเดี๋ยวโดนเตะกลางอากาศ เผื่อใครจะถามนะสครับตัวนี้นะคะรีวิวเยอะมากทุกคนไม่เชื่อลองไปดู B Secret นะคะสครับ Honey Gold Body นะเป็นสครับผิวที่ผสมทองคำนะคะเป็นสครับน้ำผึ้งป่าตัวนี้เดี๋ยวทุกคนจะมาถามไงว่าสครับที่แพรสั่งอะไรมานะคือจริงๆก็ไปดูรีวิวเขามาแหละก็เลยสั่งตามมาปรากฏว่ามันดีมากหอมติดผิวแล้วก็เลิศมากไม่ระคายผิวด้วยเฮ้ยแต่จริงๆเขามีอีกตัวนึงนะทุกคนเอาไว้ใช้หลังจากที่ขัดเสร็จแล้วแพรซื้อมาคู่กันเพราะว่าเซตเนี้ยใช้คู่กันเขาบอกว่าดีแต่ตอนนี้หนาว <laughs> อยู่ข้างนอกหนาวจริงอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะจะแพรจะเอาให้ดูนี่ตัวนี้เป็นน้ำตบกูต้ารังนกเอาไว้ใช้หลังจากที่เราเนี่ยขัดตัวเสร็จแล้วซึ่งมันเป็นน้ำตบที่เร่งให้ผิวของเราเนี่ยขาวขึ้นนะคะแล้วก็ใสขึ้นนี่นะมันจะเป็นสีเหลืองๆนะจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะคือพอเราขัดผิวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทาตัวนี้ไปได้เลยจริงๆตัวนี้มันสามารถผสมกับโลชั่นได้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากขาวไวอ่ะแพรแนะนำให้ทาเพียวเพราะว่าเขาบอกว่าทาเพียวๆเนี่ยเห็นผลดีมากถ้าใครอยากขาวนะคะก็สั่งซื้อได้ที่นี่เลยเห็นไหม ขัดผิวไปด้วยแกล้งคนไปด้วยฉันหนาวเดี๋ยวขอไปง้อพี่เบลก่อนนะคะทุกคนวันนี้แค่นี้พอหอมปากหอมคอไปแล้วบ๊ายบาย
ยังไม่เลิกอีกเหรอ
เก็บของแล้วเนี่ยเลิกแล้วเสร็จแล้วมืดแล้วเนี่ย หนาว